ต่อจากคลิปที่แล้วครับหลังจากถอยหลีกให้ทีมงานออกไปแล้วครับผมมาทำการขึ้นไม้ต่อ จังหวะ ขึ้นไม้แล้วก็จะถอยเขาล็อกเนาะไปเบิ่งวิธีการ เขาล็อกที่การลากถอยจะเป็นแบบไหนเนาะ ไปกับชมไปเลยครับ แมคโครก็จะคีบเปิดทางให้ มีช่องว่างในการยางลากเข้ามาเนาะ แรกๆก็ต้องคีบจ้างไปก่อนครับช่วงนี้ รถเขาก็ท่านใดเนาะ ย่องเปิดทางการคีบไม้ก็จะเสียเวลาในการเฮ็ดทางครับ เฮ็ดทางไปด้วยตัว คันบ่เฮ็ดทางกับยางคีบลำบาก <laughs> หัวซักนะ เอาแต่งทางแน่จักหน่อยบ่นี่ อ๋อเกี่ยวเองเลยสลิงแน่นอนบ่ เอาดึง ถ่ายปัดไปเลยบัดนี้ <laughs> แรงดีแรงดี ส่วนมากไมโครจะแรงดีเวลาดึงนี่เนาะ ดันท้ายบ่ค่อยแรงปานใด เอาขีบไปอีกจักหน่อยก่อนจึงจะค่อยดึงมาอีก สลิงหลุดบ่หลุดบ่รู้นะแต่ว่าในหัวดัง อย่างเดียว เอา ไปทั้งข้างก็จะขึ้นท้ายเนาะ พอขีบใหญ่ก็ได้เปรียบในการขีบ เพราะขีบนี่สำคัญเลยเพราะขีบมันโค้งดีก็จะดูดไม้ได้ดี เพราะขีบบางหัวมันจะบ่ค่อยมีความโค้งเนาะ มันจะบ่ขีบมันจะเป็นหนีบไป คนขับก็สิเก่งว่าซั่นเนาะมันสิหนีบไป อ๋อเบิ่ง skill การวางท้ายบัดนี้ ปั๊บปั๊บ มันจะเบิ่งเพื่อนไปอีกแบบนึงนะครับกับการขีบแบบ ยิ้มนวลจังซี่เนาะ โอ้เฮียเฮียเฮีย การขีบแบบนี้ก็อาศัยความชำนาญครับประสบการณ์ล้วนๆในการทำงาน สงสัยในหัวนี่สิมีอาจารย์ดีนะ เนี่ย ขีบข้างขางปอกนั่นเนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางให้ก่อนครับสำหรับสายไมโครสายขีบเนาะ เอาเก็บปลายไปใส่ทั้งในอีก ตอนนี้รถยังบ่ทันเข้ามาในล็อกอยู่ เคลียร์ใหม่ก่อนเอา ดึงมาวันนี้ ดึงมาเลยสบายสบายครับ ปีนปีนปีน โอเค ขีบไปเรื่อยๆ ขีบไปเรื่อยลากไปเรื่อยครับ คันว่าลากรถเข้ามากอะเสียเวลาไมโครต้องขีบเดินขีบเดินก็ เสียเวลาหลาย ไม้เขาเจ้าก็ตัดไว้อีหลีเนาะ แต่นำบ่ทันรถนะ นี่สกิลการวางถ่ายนิ่มๆไปเลย เบิ่งเพื่อนๆไปเลยครับ วางตกแต่งสวยงามบ่ปานคนแบก